สวัสดีครับ ผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผมคนสีคิ้วครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดู มิตซูบิชิ MT14 ครับผม เนี่ยมาดูว่ามันเป็นยังไงครับ ยางหน้า มีแตกลายงาเด้อพี่น้อง นี่ครับ ยางหลังดีครับผม ไม่เล่าไม่ แตกโอมีแตกน้อยนึงนี่ครับ สภาพโดยรวมแล้วยางใช้ได้ครับผมโอ้โหมันก็มี <laughs> มิตซูบิชิ MT14 สภาพสวยๆครับ นี่ครับ รูก็สวยครับดูสภาพตัวเลยครับผม นี่ครับดูสภาพตัวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสีสดๆครับผม ก็จะมีข้างหลังครับลายๆน้อยนึง นี่ครับแต่ด้านข้างดีครับ นี่ สภาพโดยรวม รอครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 88,000 บาทครับผม MT14 ครับผม ตัวนี้ครับ ชั่วโมงทำงาน691 ชั่วโมงครับผม691นะครับผม691เบาะ มีขาดเราไปห่อแล้วก็มาวางใหม่ก็ได้ครับผมนี่เป็นเบาะพลาสติกครับอย่างดี ไม่มีผุใช้ทั้งชาติก็ไม่ผุมีรังกุญแจด้วยครับ นี่เพื่อใส่เก็บเครื่องมือ สภาพสวยสดเดิมๆเป็นรุ่นใหม่แล้วครับมิซูตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน สตาร์ทสตาร์ท แห้งๆครับผม ไม่รั่วไม่ซึมมาจากญี่ปุ่นนะผม ครับ ภาพแห้งๆ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผม ญี่ปุ่นยังมีอยู่นะครับ ครับ ดูกันให้หมด เห็นนะ เปิดช่องไง ได้เปิดดูอะ ไอ้คันนี้ครับติดกันหลายอย่างนั่น มันหลายคันปวด ฮะ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้ทำกันนี่เนี่ย ที่คันหนึ่งได้คันหนึ่งเป็นคนแจก คันนี้ที่สวน ไม่อายครับ ปั๊มน้ำตัวนี้จะไม่มีตาน้ำนะผมปั๊มน้ำจะวนแรง โอเคปิด ครับมิตซูบิชิ MT14 14 แรงม้าขับเคลื่อน4ล้อครับผมหรือไม่ก็ 4 wheel ครับผม ไฟตาติดนะครับเฮ้ยไหนต้องเปิดดิ แต่มันติดอยู่กี่เนี่ย ไฟตานะ ไฟตาติดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวกระติดครับผม ไฟเตียง ไฟเลี้ยวซิ่งเลยครับ <laughs> ทีนี้ ฮะ แล้วปั่นโรตารี่ครับผม เฮ้ยโรตารี่ตอนนี้ลูกปืนมันฝืนยังไงวะ ลองหมุนดิ อ้าวครับผมใช้งานได้ครับผม หนึ่ง ยังไม่เข้า เดี๋ยวสอง เอาสามเลยสามเลย โอเคครับผมเอาวางห่างแล้วยกขึ้น วาง ตัวนี้นะผมจะเป็นยอย6เฟืองใหญ่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม เนี่ยครับ ยอยท้ายสามารถใส่อุปกรณ์บ้านเราได้เลยครับผมจะเป็นยอยใหญ่ละ6เฟืองใหญ่ครับผม ยกเว้นจะเป็นตัวสีฟ้าครับผม โอเคครับผมลองวิ่ง นิ่มๆครับพี่น้อง สามเลยสามเลยทนแรง เผาหน้าทำงานนะครับผมล้อหมุนปกติ เยียบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 88,000 บาทครับผม โอเค ครับผม MT14 ครับผมมิตซูบิชิกับเครื่อง4ล้อ เดี๋ยวดูเรียนไม้ครับไม้ขึ้นนะ เบิ้ล ไม้ขึ้นเจความร้อนขึ้นเจน้ำมันใช้ได้ครับผม โอเคครับผม ก็พิกัดร้านนะครับผมบ้านวังรงน้อย อำเภอสีคิ้วตำบลกฤษณาจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ถ้าผู้ใดจะมาจับ GPS มาเลยครับผมบ้านวังรงน้อยอำเภอสีคิ้วครับผม บ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วตำบลกฤษณาครับผมจังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรติดต่อ 0828747250 นะครับผม เบอร์โทรติดต่อ 0828747250 ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ครับผม เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับชิวราตัวนี้ครับ15แรงม้าครับเคลื่อน4ล้อ ตัวนี้ราคา พิเศษครับผม 69,000 บาทครับผมตัวนี้จะเป็นชิบรา17แรงครับ ชิบาบุระตัวนี้อยู่ที่ 79,000 บาทครับผม17แรงตอนนี้รถหลังร้านหรือหน้าร้านก็มีเยอะแยะครับผม ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ก็สำหรับคลิป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นคันๆไปเรื่อยๆครับผม ครับ รถเยอะแยะครับผม ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ ก็พบกันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ